มาค่ะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะซุปเห็ดนะคะซุปเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะสีแดงหมดเลยนะคะสีแดงกันไปหมดเลยนะคะ มากับผักสดล้วนๆนะคะเพื่อนนี่นะคะผักอัน อันผักกาดอัน เขียวหื้นนะคะเพื่อนเนาะ ต้นหอมนะคะในสวนนะคะผักชีในสวนนะคะผักกาดซื้อมานะคะเพื่อนมากับข้าวกล้องร้อนๆนะคะมาม้านะคะเพื่อนมาเด้อหยดสักนะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะเพื่อนมามานะคะใครไม่มีอะไรกินนะคะตามมาตามมานะคะเพื่อนน้องเนนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เบิ่งหน้าตาซูมชัดๆเนนบ่นะคะฝีมือ Bai Buriram นะคะแซ่บโพดโพคือเก่านะคะเพื่อนเออคนเก่าเห็ดนะคะ กินกับผักสดนะคะพี่ใบชอบกินผักสดนะไม่ว่าน้ำพริกอะไรนะชอบกินผักสดจริงๆเพื่อนแต่ล้างทุกอย่างล้างหมดแล้วนั่นเพื่อนเออ แซ่บอยู่เด้อืม มันดังกึดกึดนะคะ อืม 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 แซ่บ อืม มามาพี่น้องมามา อืม นานๆกินทีนะพี่ใบไม่เคย เอามาลองทำเลยนะเนี่ยครั้งแรกที่ลองทำนะ ผักกินไปเยอะเลยเพื่อนผักเข้าเองนะผักเรามีเองนะเพื่อนแต่ผักกาดขาวนี่ซื้อมานะแต่ก็ไม่แพงนะเพื่อนกินได้นะคะ ผักกาดขาวไม่แพงนะ มันเป็นช่วงซีซั่นด้วยนะเออเพื่อนไม่แพงนะ แซ่บโพดโผอีหลี นี่ ขั้นสมแซ่บได้เนนเพื่อนแต่มันมีน้อยไม่พอคั้นส้มเนาะ อืมเราก็กินดิบๆเงี้ย มะเขือเทศในสวนเพื่อน ผักชีในสวนงามงามเพื่อนแต่กินไม่ทันเพื่อน เพราะว่าบางบางอย่างบางครั้งเราก็ ไม่ได้กินใช่ป่ะมันแก่เร็วนั่นเพื่อนไปอ่ะ พอมันโตแล้วมันแก่เร็วนะ อืม กินไม่ทันเลยแต่ถ้าไปซื้อเขาแพงมากนะ แบบ เดี๋ยววันหน้าจะไปซื้อเห็ดเข็มทองเพื่อนเห็ดเข็มทองมีขายอยู่เพื่อนซื้อเห็ดเข็มทองมาลองซุปดูเพื่อนมันจะอร่อยไหมเห็ดเข็มทองนะ อืม ผัวว่าเลยเพื่อนสามีเนี่ยว่าเลยกินอันผักดิบๆไม่ยอมลวก เป็นคนชอบกินผักดิบจริงเพื่อนไม่รู้เป็นไง เห็ดดิบๆนี่ถ้ากินได้ก็คงจะกินเห็ดดิบๆด้วยล่ะ <laughs> เมื่อมันแซ่บแล้วก็จงกินไป น้อง ผักบางอย่าง ผักบางอย่างก็ไม่ได้ซื้อเพื่อนก็ไปเอามาจากบ้านเพื่อนนะอืม เอามาตุนไว้ในตู้เย็นตุนแป๊บเดียวมันก็เน่าเพื่อน นี่แซ่บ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  ห่อเลยห่อเลย ห่อเลยถึงกินง่าย อืม ยิ่งมีส้มตำนั่นเพื่อน ยิ่งมีส้มตำนะกินกับผักกาดเขียวเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย ของหวานแก้เผ็ด ขนมปังอัลมอนด์ อืม อร่อยจริงเพื่อนมันดังกลึดกลึดกลึดนั่นเพื่อนใครไม่เคยกินนะลองเลยนะคะ มันดังกึดกึดเหมือนเห็ดเผิงนั่นแหละเพื่อน แต่เห็ดเผิงเราเห็ดเผิงเราจะกึดมากกว่านะ <laughs> มันลื่นกว่านะตัวนี้มันไม่ลื่นเท่าเห็ดเห็ดผึ้งนะแต่ว่า มันก็กึดเติบอยู่นะคะอืม อิ่มแล้วพี่น้อง อืม วันนี้กินได้สะใจสมความอยากเลยเพื่อนไม่ได้กินมานานนะไม่เคยได้กินเลยเพื่อนเพราะว่ามันไม่มีกินนะเพื่อน อืม หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว เหลือชิ้นหนึ่ง เหลือตอนหนึ่งเนี่ย อืมกึดกึดกึดอร่อย อร่อยอร่อยเพื่อนขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆนะคะอร่อยมากเดี๋ยวงวดหน้าทำใหม่นั้นเพื่อนอืม จะลองซื้อเห็ดเข็มทองมา <coughs> ทำดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไป